สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของฟุตบอลและนี่คือรายการเสพติดฟุตบอลวันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับเจาะประเด็นเต็งคว้าบัลลงดอร์ 5 อันดับนี้จะมีใครบ้างไปชมกันครับ อันดับ 5 นะครับเจ้าหนูลามินยามาล รวมทุกรายการเจ้าหนูยามาลเนี่ยยิงไป 15 ประตูและก็แอสซิสต์24 ครั้งถือว่าเจ้าหนูยามาลฤดูกาลนี้เนี่ยโชว์ฟอร์มระเบิดพาบาร์ซ่าได้แชมป์มาหลายรายการแล้วแต่ต้องเป็นที่น่าเศร้านะครับเพราะว่าบาร์ซ่าได้แพ้อินเตอร์ในรอบรองก่อนที่เจ้าหนูยามาลเนี่ยต้องมาลุ้นแชมป์ลีกอย่างจริงจังเพื่อที่จะมีโอกาสคว้าบัลลงดอร์นะครับ ยามาลเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการพาบาร์เซโลนาเอาชนะเรอัลมาดริดในหลายแมตช์ และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีอนาคตสดใสที่สุดในวงการฟุตบอลนะครับอันดับที่ 4 ลาฟินยา บาร์เซโลนา ลาฟินยายิงทุกรายการรวมกัน 34 ประตูแอสซิสต์ไป 25 ครั้งโอ้โหถือว่าเป็นฟอร์มที่เทพมากนะครับในอาชีพการค้าแข้งของลาฟินยา ลาฟินยามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมนะครับภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิก โดยทำประตูและแอสซิสต์ได้อย่างต่อเนื่องและมีบทบาทสำคัญในการพาทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ก็น่าเศร้าเช่นกันที่เส้นทางของเขาจบลงที่รอบรอง แต่ถึงอย่างไรฟอร์มส่วนตัวของราฟินยาก็ยังถือว่าสุดยอดมาก ถ้าบาร์ซ่าคว้าแชมป์ลีกได้เนี่ยราฟินยาถือว่าเป็นนักเตะที่มีสิทธิ์ลุ้นบัลลงดอร์ได้สูงเลยนะครับ อันดับที่ 3 จานลุยจิ ดอนนารุม่า PSG ดอนนารุม่าครับเป็นชื่อเข้ามาลุ้นบัลลงดอร์นะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับถือว่าสุดยอดมากนะครับฤดูกาลนี้ ดอนนารุม่าครับมาแจ้งเกิดจากการที่ได้ลงเล่น UCL ครับแล้วก็ เล่นไป 14 นัดครับคลีนชีทไป 5 เกมครับถือว่าโอ้โหสุดยอดมากนะครับในเวทีบอลยุโรปเนี่ย สำหรับ ผลงานส่วนตัวครับในลีกเอิงนะครับเขาลงเล่นไป 23 นัดคลีนชีทไป 4 ครับ การแย่งบอลนี่ก็ถือว่าได้ดีครับ 5 ครั้งตัดบอล มีโอกาสตัดบอล7ครับเลี้ยงบอลกลางอากาศครับชนะ 9 ครับ ดวลลูก1-1ก็ทำได้ดีครับในฤดูกาลนี้ถือว่าดอนนารุม่าเนี่ยครับถ้าพา PSG คว้าแชมป์เอาชนะอินเตอร์ในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับ จะเป็นนักเตะที่ได้ลุ้นบัลลงดอร์สูงเลยนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยถือว่าดอนนารุม่าฤดูกาลนี้นี่สุดยอดจริงๆครับ อันดับที่ 2 โมฮัมเหม็ดซาลาห์ลิเวอร์พูล โมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่ถือว่าฤดูกาลนี้นี่เป็นฤดูกาลที่สุดยอดของเขานะครับกับการเปลี่ยนสไตล์มาเล่นเป็น ตัวหน้าแบบธรรมชาติเลยนะครับโดยการเข้ามาคุมทีมใหม่ของอาร์เน่สล็อตนะครับทำให้ซาร่านะครับฤดูกาลนี้ยิงไป 33 ประตูครับกับอีก 23 แอสซิสต์รวมทุกรายการนะครับซาร่าโชว์ฟอร์มระเบิดครับพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้นะครับซาร่ายังทำลายสถิติต่างๆของรุ่นพี่ในพรีเมียร์ลีกมากมายนะครับในฤดูกาลนี้รวมถึงนะครับซาร่าเป็นผู้เล่นแอฟริกันที่ทำประตูมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลี และก็ไม่มีข้อกังขาใดๆนะครับว่าซาร่าสำหรับฤดูกาลนี้แล้วก็ฤดูกาลถัดมาที่เขาเล่นนะครับ ถือว่าเป็นนักเตะ world class จริงๆครับซาร่า จึงมาอยู่อันดับ 2 ครับ และอันดับสุดท้ายอันดับ 1 ได้แก่ อุสมาน เดมเบเล่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าฤดูกาลนี้ของเดมเบเล่เนี่ย สถิติที่สุดยอดมากๆนะครับเขาโชว์ฟอร์มระเบิดอย่างที่แฟนๆบาร์ซ่าเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่เคยเห็นเขาเล่นในสีเสื้อของบาร์ซ่าเลยนะครับ กับการกดไป 33 ประตูและกับอีก 10 แอสซิสต์รวมทุกรายการถือว่าเดมเบเล่เนี่ยร้อนแรงสุดๆนะครับเขามีส่วนร่วมกับประตูได้มากครับ แล้วเขาเป็นคนทำประตูในแมตช์ฤดูกาลสำคัญทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับอินเตอร์ โอ้ถือว่าผลงานที่สุดยอดเลยนะครับของเดมเบเล่ฤดูกาลนี้ PSG ถ้า PSG ได้แชมป์นะครับเดมเบเล่มีโอกาสคว้าบัลลงดอร์สูงทั้งสถิติส่วนตัวครับ ทั้งตัวเลขการทำประตูทั้ง อันดับในลีก เพราะเหตุนี้ครับเดมเบเล่จึงเป็นอันดับหนึ่ง ในการเต็งคว้าบัลลงดอร์ทั้งสื่อต่างประเทศและสื่อไทยให้การยอมรับว่า โอ้โหเดมเบเล่ฤดูกาลนี้สุดยอดจริงๆนะครับ และคลิปนี้เป็นแค่เพียง live update เท่านั้น ลำดับอาจมีการคลาดเคลื่อนในภายหลัง และถ้าชอบ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ทางเสพติดฟุตบอลหน่อยนะครับ อยากให้ทางเสพติดฟุตบอลทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของเสพติดฟุตบอลแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ